มันมา
ทางสูงทางสูง
บัตรเดียวเลยนะบัตรเดียวเลยนะ
สูง หมัดเดียวเลย
บัตรเดียว
หมัดเดียวแค้นแค้น
ซุปเปอร์เฮง88
แค้น
ซุปเปอร์เฮง88
ทางสูง
ทางสูง
จัดไปนะครับผม
ถ้าเมียถึงเมียเด้อ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน ซุปเปอร์เฮง88จงโชคดี3 2 1ไป
ไปลงไป ดันไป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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สุดยอดการเดินทางครับที่รี่เลย ลุ้นกันไปนะครับ ลุ้นกันไปนะครับถือว่าดีแล้วครับเบื้องต้นแก้วครับ
เวนลูกเวนนก นั่งไปอีก
ล่างไป
นั่งไป เวียนแน่เวียนแน่
เบนว่าเบนว่า เบนว่าติดว่าเสียวนะครับผม เสียวนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ ขอให้โชคคอยมานคอยผ่านนะครับบางนี้ครับ100 คะแนนผ่านไปนะครับบังไฟเขาเมฆเอาไว้ยังเห็นนะครับลุ้นกันไปครับเบื้องต้นก็ดีอยู่นะครับ270 คะแนนผ่านไปผมยังเห็นครับ280ก็ผ่านแล้วนะครับ อายุหันละลูกนะครับราคา สร้างบตีแต่ว่าไหลขึ้นไปจนหอด70 80ออกมาแล้วนะครับ
แล้วมันจะมีซ่องขาวๆเรียงเรียงมันจะอยู่หัวมือขึ้นไป320
หวานเจี๊ยบนะครับ
เบามาอยู่เบามาอยู่ดูเลข400เลย
400เลย เบ้าดีเบ้าดีโอ้ยลงอกนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ
เกียร์หลังเกียร์มาไป เส้นดำสองเส้นสามเส้นเกียร์ซ้ายมาครับแล้วก็มาเสียบขวาของเข้าอีกครั้งหนึงนะครับ คอยโยกคอยลดลดระดับเบาๆแน่นอนมากๆครับเหล็กผีบอก
เลขผีบอกนะครับ
ตามลงมา
ตึ้ง
435
435 คะแนนหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ